นักข่าวเนี่ยมักจะนำเสนอในสิ่งที่เขาเรียกว่าผู้บริโภคสนใจ บางเรื่องเนี่ยตั้งใจสร้างข่าวปลอมขึ้นมาเลย บางครั้งก็มีในลักษณะโฆษณาแฝงเข้ามาในทางจริยธรรมหรือจรรยาบรรณแล้วถือว่าผิดมากเลยนะ
สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Poll Talk by สวนดุสิตโพลนะคะวันนี้เราอยู่กันกับแพทย์แผนไทยดร.อมรรัตน์เรืองสกุลค่ะประธานกรรมการพัฒนาหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชานิเทศศาสตร์นวัตกรรมและผู้ประกอบการธุรกิจคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะสวนดุสิตโพลค่ะได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของข้อมูลข่าวสารในยุคโควิด -19 ค่ะโดยสำรวจในกลุ่มตัวอย่าง 1,213 คนค่ะสำรวจเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 3 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมาโดยประชาชนนะคะส่วนใหญ่ติดตามข้อมูลข่าวสารตามความสะดวกของตนเองมากที่สุดค่ะรองลงมาคือติดตามทั้งวันโดยสื่อที่ประชาชนติดตามมากที่สุดอันดับหนึ่งนะคะคือสื่อโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็โทรทัศน์ทำไมคนเราจะต้องติดตามข่าวหรือว่าอ่านข่าวคะอาจารย์
ข่าวมันก็เป็นลักษณะที่จำเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะใช้ในการวางแผนชีวิต หรือว่าใช้ในการป้องกันดูแลความปลอดภัย หรือในลักษณะของการเตือนภัยทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมอะไรก็ตามตรงนี้นะคะ
ผลโพลอีกข้อหนึ่งนะคะก็ถามว่าประชาชนนะคะมองว่าข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันเป็นอย่างไรนะคะอันดับหนึ่งค่ะก็บอกว่าข้อมูลข่าวสารปัจจุบันนี้เนี่ยมีความรู้ในแง่มุมใหม่ๆมีการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นแล้วก็รองลงมาคือมีในเรื่องของข่าวลือมี
ค่ะ ค่ะ
fake news มีข้อมูลเกินจริงมากขึ้น
อืม
อย่างในกรณีข่าวโควิด -19 หรือว่าข่าวลุงพลที่ออกมากลบข่าวทางการเมืองเนี่ยค่ะในทางนิเทศศาสตร์ค่ะอาจารย์มองเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
เป็นข่าวตามกระแสที่ได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างมาก พอข่าวอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมา ทางโทรทัศน์หรือทางสื่ออื่นๆเนี่ยก็เพิ่มรายการของ ช่วงเวลา มันก็กลายเป็นมากบกระแสไปหมด
ประชาชนนะคะก็มองว่าข้อมูลข่าวสารที่มีความน่าเชื่อถือนะคะจะต้องมีการระบุที่มานะคะผู้ให้ข้อมูลแล้วก็มีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจนค่ะรองลงมานะคะจะต้องมาจากหน่วยงานที่ได้รับความน่าเชื่อถือด้วยนะคะแล้วก็ต้องมีหลักฐานประกอบที่ชัดเจนด้วยอาจารย์มองว่าประชาชนจะรู้ได้ยังไงคะว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนไม่จริง
ค่ะ เริ่มดูตั้งแต่ตัวของพาดหัวข่าวเลย มันจะออกไปแนวเหลือเชื่อ ตรงเนื้อหาข่าวที่เราเข้าไปดูแล้วเนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องตรวจสอบดูว่าแหล่งข่าวเขาน่าเชื่อถือไหม หรือภาพอ่ะไม่เกี่ยวกับตัวของข่าวเลย จากนั้นก็ดูเรื่องของสำนักข่าว แล้วก็ดูเลยไปถึงลิงก์ข่าวด้วย บางเรื่องเนี่ยตั้งใจสร้างข่าวปลอมขึ้นมาเลย บางครั้งก็มีในลักษณะโฆษณาแฝงเข้ามาเขาจะเรียกว่าเป็นโฆษณาเชิงบทความ ฉะนั้นมันเป็นวิธีการที่ทำให้โฆษณาเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือในระดับเดียวกับข่าว ในทางจริยธรรมหรือจรรยาบรรณแล้ว ถือว่าผิดมากเลยนะ
โดยสื่อที่ประชาชนนะคะเชื่อมั่นมากที่สุดค่ะอันดับหนึ่งคือสื่อโทรทัศน์ค่ะรองลงมาคือนักวิชาการนักวิเคราะห์นักวิจัยแล้วก็หน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนค่ะโดยสิ่งที่อยากฝากบอกสื่อมวลชนนะคะอันดับหนึ่งค่ะอยากให้นำเสนอข้อมูลตามความเป็นจริงไม่บิดเบือนนะคะมีจรรยาบรรณแล้วก็มีจิตสำนึกในหน้าที่แล้วก็นำเสนอข่าวอย่างสร้างสรรค์มีประโยชน์ค่ะอาจารย์คิดยังไงคะกับคำที่ว่านิเทศศาสตร์เนี่ยทำงานตามหลังศาสตร์อื่นๆ
นิเทศศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์แห่งการหลอมรวมสื่อโดยแท้จริงเลย ฉะนั้นการสื่อสารมวลชนอื่นนอกจากทางหนังสือพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันก็เป็นการสื่อสารที่ออกไปยังมวลชนจำนวนมาก
อาจารย์มองเรื่องของเสรีภาพของสื่อไทยยังไงคะณวันนี้
ในเรื่องของเสรีภาพของสื่อเนี่ยนะคะ เป็นห่วงว่าจะกลายเป็นสังคมของความลวงขายข่าวจนขาดความรับผิดชอบต่อสังคม นักข่าวเนี่ยมักจะนำเสนอในสิ่งที่เขาเรียกว่าผู้บริโภคสนใจนั้นในปัจจุบันเนี่ย การยึดมั่นในอุดมการณ์ของคนทำสื่อเนี่ย เราจะเห็นว่าค่อนข้าง ลดลง
อาจารย์มองสื่อในยุคดิจิทัลหรือว่าในยุคหลังโควิดเป็นยังไงบ้างคะ
สื่อมวลชนเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชน ในสังคมยุคนี้น่ะเราเติบโตมาอยู่กับเทคโนโลยี ฉะนั้นผู้สื่อข่าวเองเนี่ยก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน ทั้งเรื่องของ รูปแบบการรายงานข่าว หรือเรื่องของเครื่องมือที่ใช้ในการรายงานข่าวต่างๆนะคะ ข่าวที่เกิดขึ้นทุกวันนี้น่ะ บางครั้งนะคะความรวดเร็ว เข้ามาจับมากเกินไปทำให้ตัวของผู้สื่อข่าวเนี่ยอาจจะขาดความรอบคอบนะคะในเรื่องของการรายงานข่าว ฉะนั้นผู้สื่อข่าวก็ต้องพึงตระหนักด้วยสื่อคงจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิด ควรหันมาทำข่าวในลักษณะเชิงสืบสวนสอบสวนนะคะ พวก investigative reporting หรือไม่ก็เป็นพวกของ data journalism หรือพวก data analytics อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตรวจสอบข่าวก่อนนำเสนอ แล้วก็ ต้องมีอุดมการณ์ค่อนข้างสูงมากนะคะ แม้สื่อจะมีเสรีภาพเพียงไหน ควรจะมีลักษณะของกระบวนการตรวจสอบข่าวนะคะ แล้วก็ การกลั่นกรองข่าวสาร เราจะรายงานอย่างไรให้ กระทบกระเทือนต่อความรู้สึก น้อยที่สุด ฉะนั้นมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งของสื่อมวลชนค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการ poll Talk ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ